นั่งลงนั่งลง นั่งลง นั่งลง ขอนั่งลง ทุกคนหยุด ใครจะไปนั่งลงค่ะ นั่งลงนั่งลง นั่งลงทุกคนนั่งลงทุกคนนั่งลงไม่ได้ทุกคนนั่งลงนะคะขยับไป ไปค่ะทุกคน ใจเย็นค่ะ ทุกคน ทุกคนนั่งลงแล้วหยบไปค่ะ อย่าเพิ่งหยบไปก่อนค่ะ ขยับไปหลังอ่ะขยับ ขยับไปหลังทุกคนถอยถอยหลังออกไปหน่อยค่ะเพราะว่าข้างหน้าอย่าไปไม่ได้นะอ่ะทุกคนแล้วก็หยบลงไปค่ะทุกคนอ่ะถอยหลังลงไปหน่อยค่ะถอยหลังไปหน่อยค่ะ พี่ข้างหลังค่ะขยับลงไปข้างหลังหน่อยได้ไหมคะ
อะไร เป็นไรครับไม่ได้เป็นอะไร ขนลุกครับท่านผู้ชม โดนศิลปินแซวว่าเป็นอะไร
แถวนี้หยบหยบให้หลังเส้นเลยค่ะ
โอ้ย ตอนนี้สั่นมาก
นั่งกับพื้นเลยค่ะนั่งกับพื้นเลยค่ะข้างหลังไม่เห็นค่ะ
ถ่ายเข้าไปครับถ่ายไปแล้วไม่โพสถ่ายไปครับ ครับมาแล้ว
นั่นแหละกำลังดี
เดี๋ยวนะหนึ่งสองสาม หนึ่งสอง
เหยียบได้เลยไม่เป็นไรไอ้
ดีๆรู้เลยเอาเธอถ่าย
ออกดิ
อ่าท่านนักเรียนท่านไหนครับ หยุดกัน
ยังไม่ได้มอบช่อให้อย่างดีเลย
เอาสบายเพื่อน เป็นไงบ้างเอาถือรางวัลก่อน
มอบช่ออย่างดีดิ
วันนี้ก็ดีใจมากครับที่ได้รับรางวัลกินรี ครับวันนี้ขอบคุณพี่แฟนคลับทุกคนที่มาร่วมแสดงความยินดีกับรางวัลนี้กับปายด้วย
ยินดีด้วยนะน้อง
เฮ้ย แปลว่าอะไรเนี่ยเกิดอะไรเนี่ย
เกิดออนรัส
โอ้ ยินดีทุกความสำเร็จมีความสุขและสนุกกับสิ่งที่ทำ
อ่า
bye bye เจิด on the last
เชียบ วันนี้ก็ พอดีวันนี้วันนี้มีงานอยู่ที่กรุงเทพพอดี
งานอะไรครับอันนี้พูดได้ไหม
ก็ผมไปถ่ายผมมาถ่ายรายการมาครับมา
อันนี้พูดไม่ได้เหรอ
ผมถ่ายถ่าย เอ็ม วี มาครับอ่า
เอ็มบีเอ็มบี เอ็ม บี ใครพูดได้ไหม
ของของพี่ต่าย
อ่าฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับ
มีมีมีไปไปเล่น เอ็ม วี ยังไงนี่
เออเป็นเป็น
พระเอกนางเอก
มันเป็น story ชีวิต ที่ที่พี่ต่ายไปครับเออตกลงมาสัมภาษณ์ผมเหรอครับ
อ๋อ ไม่ก็จะได้ฝากเขาติดตามไง
อ๋อฝากติดตามด้วยนะครับ
ได้ได้ลงตอนไหน
พูดกันครับ
ก็ก็ ที่นี่อาจจะปล่อยก่อนก็ก็เร็วๆนี้นะครับ
เอาถ้าปล่อยหลังครับ
เวลาเขาฝากติดตามด้วยนะฮะ
ครับ
เพลงชื่อเพลงอะไรฮะ มึงไปเล่นเพลงเขามึงจำเพลงเขาอะไร
ไม่แต่ผมไปไปเล่นในแคมเปญผู้หญิงหัวใจอีสาน
ใช่ใช่ใช่ผู้หญิงหัวใจอีสานผู้หญิงหัวใจอีสาน
โปรเจกต์เขา พี่ตายพี่ตาย
ผมเป็นเป็น อ่า
นางเอก
พนักงานศิลปิน
เป็นนางเอก
ไม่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 
โอเคโอเคดี
ไม่ได้
ครับก็ขอบคุณมากๆขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนหน้าที่ที่นั่งอยู่ตรงนี้เข้าไปข้างในด้วยแล้วก็ในใน stream live ด้วยนะครับขอบคุณจากใจครับแล้วก็ขอบคุณเพื่อนที่ ถ้าไม่มีเขาก็ไม่มีนุกถ้าไม่มีนุกก็ไม่มีเขา ก็เป็นเพื่อนที่สำคัญที่สุดเหมือนกันครับผมขอบคุณมากๆที่มาเซอร์ไพรส์วันนี้ขอบคุณมากไม่คิดว่าจะมา
ยินดีด้วยครับผมอยากเป็นอยาก อยากอยู่ในในทุกๆความสำเร็จ ไม่ว่าจะไปรับรางวัลหรือนุกรับรางวัลไม่เคยได้ ก็ก็ก็ไม่เคยได้มามาร่วมมอบพ่อที่ลงมีแต่ฝากฝากไปแล้วครับก็ดีใจมากที่ที่ได้เป็น ดีใจกับทุกความสำเร็จดีใจกับรางวัลนี้ด้วย
เพื่อนนะขอรัก
ไอ้เกียร์ไปอยู่ข้างข้างหลังก่อนได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ ตดตดตดอ่าโอเคโอเคโอเคเอาเลยเลย เอาเลยเอาเลยครับไม่เป็นไร เอาก้อนเอาก้อนไม่เป็นไรครับเดี๋ยวในในไลฟ์สดครับอ่ะ โอเคได้อยู่เดี๋ยวผมแทรกได้
โอเคครับพร้อมหนึ่งสองสาม
อยู่ด้านข้างนะฮะ ครับ
หนึ่งสองสาม
เย่พร้อมกัน
หนึ่งสองสาม โอเคครับ
โอเค
นี่นี่นี่อีกรอบหนึ่งรอบหนึ่งรอบหนึ่งเอาเอากล้องไปแค่แล้วก็ถอยไปนะพี่นะ หนึ่งสองสาม
อ๋อพี่ตายพี่ตาย
เอาหัวติดกันหน่อยลูก เอาไม่เป็นไร
หัวอย่างเดียว
หัวติดกันหัวติดกันหน่อย
เอาหัวโขกกันไป
หัวโขกกันโอ้ยยังพอ
เอาเลยเอาเลย
ขอบคุณคนจากใจเสียงมาครับผม
เอาคือแบบเดี๋ยวพี่
ได้แล้ว ได้แล้วกลับบ้านแล้วไป
เอาไม่ได้รางวัลเนี่ย เอาเอาไม่ได้รางวัลเนี่ย
ไอ้ว่ารถมาไง
ยังจะลอยละล่องอีกเหรอ
พี่นั้นของให้
น้องทำไมน้องหล่อจังเลย
ถือไว้ถือไว้ถือไว้
แค่หมดเรื่องของปอม
รอนานไหมลูกน้องไป
รอนานมากรถติดไหมสามชั่วโมง
เวอร์แล้วไม่ใช่
ใกล้เนี่ย
แถวนะคะแล้วเดี๋ยวไปอยู่ไหม เดี๋ยวพี่น้องไม่พาไปกินเตี๋ยว ไปอยู่มาเลย เขาจ้องฟันเธออยู่
ไปเอาอยู่บนนี้แล้วมันเนี่ย เอาไปเอาไป
อ่ะต่อไปน่าจะเป็นการมอบช่อ
ไม่ตั้งแถวน้องขึ้นรถเลยนะคะทุกคนตั้งแถวนะคะ
อ่าตั้งแถวมอบช่อนะครับ โอเค
ถ้ายังไม่ไป
ถอยก่อนนะครับ
ทุกคนฟัง ยบหน่อยค่ะ แล้วแหวกให้น้องค่ะแล้วจะได้ทุกคนนะ
เราจะได้ทุกคน ได้ไปกลับบ้านไหมอ่ะ
ทุกคน
bye bye
บายบายบาย
ครับกลับแล้วครับ
พี่น้ำขอบคุณที่มานะ นี่ใช่ไหม